ได้เวลาเปลี่ยนสว่านไฟฟ้าของเราให้เป็นเลื่อยจิ๊กซอว์แบบง่ายๆ คุณเองก็ทำได้ครับ เพียงแค่เรามีสว่านไฟฟ้าปกติที่เรามีอยู่แล้วครับ เปลี่ยนจากสว่านไฟฟ้าเป็นเลื่อยไฟฟ้าแบบฉลุด้วยราคาไม่ถึง 100 บาท วิธีใช้ก็ไม่ยุ่งยากครับ การใส่ใบมีด ก็แค่ผลักปุ่มนี้ครับ เพียงแค่เราผลักปุ่มนี้ครับ แล้วก็สอดใบมีดเข้าไปด้านในนี้ครับ แล้วเราก็ปล่อย ก็จะล็อกใบมีดอัตโนมัติไม่หลุดครับ หลังจากนั้นให้เราสวมใบเลื่อยเข้าไปด้านใน แล้วก็ล็อกให้แน่นครับ ทั้งสามมุม ล็อกให้แน่น หลังจากที่เราล็อกแน่นตัวนี้ก็จะอิสระอยู่ครับ มาพร้อมกับมือจับประคองด้านข้าง แถมใบเลื่อยมาให้ด้วยกัน แถมใบเลื่อยมาให้ด้วยกันสามชิ้นครับ ชิ้นนี้เป็นตัดเหล็ก ตัดท่อ PVC ส่วนอันนี้ก็คือเป็นแบบตัดไม้แบบทั้งสั้นและแบบยาวครับ เลือกได้ตามใจชอบที่เราจะตัดไม้ตัดเหล็ก วิธีใช้ก็แค่กดครับ นี่ครับ ตัดเหล็ก ตัดไม้ ตัดท่อ PVC สะดวกสบายครับ ชุดเลื่อยฉลุ ใช้ร่วมกับสว่านไฟฟ้าในราคาไม่ถึง 100 บาท รีบกดเดี๋ยวหมดครับ